สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจเปรมศักดิ์เพียรพินิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้มีโอกาสมาทดลองขับนะครับแล้วพร้อมกับพรีวิวนะครับรถไฟฟ้าน้องใหม่จากค่าย เอ็ม จี ก็คือ เอ็ม จี สี่ คันนี้นะครับ feeling ในการขับขี่จะเป็นยังไงในสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาเดินชมรอบคันทั้งภายนอกและภายในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างติดตามผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบคันนะครับกับตัว เอ็ม จี โฟร์ นะครับซึ่งตัว เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับอีกคันหนึ่งของค่าย เอ็ม จี นะครับแล้วก็เขาจะมีแค่สองรุ่นย่อยเท่านั้นครับก็คือรุ่น X นะครับซึ่งจะเป็นตัวท็อปแล้วก็รุ่น D นะครับที่จะเป็นตัวเริ่มต้นราคาณวันที่ถ่ายอยู่นี้ยังไม่ออกนะครับจะไปออกในวันที่สามสิบนะครับสามสิบพฤศจิกายนซึ่งเป็นวัน Press Day ของทาง Motor Expo นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูกันรอบคันก่อนนะดีไซน์อะไรต่างๆนี่ผมถือว่าสวยงามทีเดียวนะล้ำทีเดียวนะครับของตัว เอ็ม จี โฟร์ ตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้แพลตฟอร์มใหม่นะครับเป็น Nubira แพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าของทาง เอ็ม จี เขาเลยนะครับนี่นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบใหม่ของเขาแล้วนะครับตรงนี้นะโลโก้ เอ็ม จี อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีกล้องด้านหน้านะครับตรงนี้นะ กระจังด้านหน้านะครับแล้วก็มีตัวข้างในเนี่ยถ้ามองเห็นไปก็จะเป็นเหมือนอ่าตัวหม้อน้ำนะครับตรงนี้ ไฟหน้าเป็นแบบคิ้วนะครับเป็นรูปเหลี่ยมๆโปรเจกต์เป็น โปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้นะครับนี่เข้าไปดวงข้างในดู นะครับมี daytime ให้ด้วยนะ ตรงนี้ ยางนี่ยางใช้เป็นของคอนตินะครับขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับสิ่งที่จะแตกต่างกันที่เราจะเห็นได้ระหว่างตัว X กับตัว D ก็คือรุ่นท็อปนั้นนะครับจะเป็นสี two-tone นะครับตัวท็อปจะเป็นสี two-tone นะภายนอกเนี่ยเห็นไหมครับด้านข้างเส้นสายต่างๆนี่ นะ ตรงนี้นะครับก็ตัวถังสีหนึ่งแล้วก็จะมีตัวพวกขอบกันชนด้านล่างนะชายด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะเป็นสี two-tone นะครับตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะไม่มีซันรูฟนะกลายเป็นว่า หายไปหน่อยนะน่าจะมีมาอีกนิดนึงนะสำหรับตัวรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี นะครับกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องให้ด้วยนะครับการเข้ารถเป็นแบบ keyless entry นะครับนี่เนี่ยมีติ่งตรงนี้นะ นี่ บังโคลนนะตรงบังโคลนนะตรงนี้นะครับ ล้อหลังเช่นเดียวกันนะสองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ดดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับอันนี้เป็น Flash Vision นะครับ แอล อี ดี Lighting System นะ ก็ดูสวยงามทีเดียวนะ มีรายละเอียดด้วยนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวดู มีเส้นสายนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แสงมันจะจ้าหน่อยนะครับนี่ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นกันว่าจะแตกต่างกันระหว่างตัว เริ่มต้นกับตัวท็อปก็คือตัวสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะเป็นแบบคู่นะสปอยเลอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ล้ำทีเดียวนะ สวยทีเดียวนะ มี diffuser ด้วยด้านหลัง นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านหลังแล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงนี้ นะ MG4 Electric นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วฝาท้าย ไม่ไฟฟ้านะ ไม่ไฟฟ้า นะครับนี่ มียางอะไหล่ไหมปิ้งปองไม่มีนะครับ เป็นชุด kit มานะครับ เป็นชุด kit มา แล้วก็มีอุปกรณ์ ฮุกลากนะครับ แล้วก็นี่แป๊บหนึ่งนะ ยกไม่ถนัดนะต้องพิงนี่เป็นชุด kit นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเก็บงานละเอียดดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวยกอันนี้ขึ้นมาดูซิว่าข้างล่างมีอะไรไหมอ่านี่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 ด้านข้าง นะครับ ก็ถือว่าเก็บงานดีทีเดียวเลย นะอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมรถเขา นะอันนี้คือ อะไรเอ่ยเราก็ซนกันเลย นี่อ๋อเป็น emer อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ่าเป็น emergency charge นะครับอันนี้เป็น emergency charge นะ ให้มาให้เก็บกล่องมาเรียบร้อยทีเดียว นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะมีไฟด้วยนะไฟเป็นแบบ แอล อี ดี เลยสีขาว นะครับอันนี้ก็คือภายนอก เลขนี่เลขตัวถังอยู่นี่นะครับ มีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ช่องชาร์จไฟ นะ ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดชาร์จ ดี ซี เนี่ยจาก สิบ ถึง แปดสิบ เนี่ยใช้เวลาอยู่ สามสิบห้า นาทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวชาร์จ wall box ที่บ้านก็ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะกลมๆนะประมาณ เจ็ด ชั่วโมง นะครับอันนี้ อยู่ที่ชาร์จเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับด้านหลังฝั่งซ้าย นะครับอันนี้ก็ดูภายนอกไปนี่ การดีไซน์การออกแบบผมก็ว่าโฉบเฉี่ยวดีนะ แล้วก็คันกำลังเหมาะอ่ะ นะแล้วก็เป็นสไตล์แบบแฮชแบ็กด้วยซึ่ง ในบ้านเรายังไม่มีที่เป็นแฮชแบ็กนะก็จะมีถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดจะบอกเป็นแฮชแบ็กมันก็ไม่เชิงอ่ะมันก็คือตัว อี พี อี พี มันเป็นแนว station wagon ซะมากกว่า นะครับอันนี้ก็ดูกัน สำหรับตัวอันนี้ห้องเครื่องนะครับตัวนี้ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ ให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลวัตต์หรือถ้าเกิดคิดเป็นแรงม้าก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะ แล้วก็เคลมไว้นะครับในโหมด เอ็น อี ดี ซี Mode นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ สามารถวิ่งได้นะ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนนะแบตเตอรี่จากเป็นโมดูลนี่เป็นแบตเตอรี่แพ็คแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเล็กลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มี ตัวน้ำมันเบรกอยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นหม้อลมเบรกแล้วตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวในเรื่องของระบบระบายความร้อนก็เป็น coolant นะครับ มี coolant ระบายความร้อนด้วยนะครับ มีสองหม้อนะครับ แล้วก็มีรังผึ้งอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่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 ใต้นี้นะครับนี้ก็มีรังผึ้งเพื่อที่จะระบายอากาศนะครับ ก็ดูแล้ว แน่นๆอยู่เหมือนกันนะ ปกติเราจะเจอแบบโล่งๆนะ ตัวห้องเครื่องเนี่ยอันนี้แน่นทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับสำหรับตัว เอ็ม จี สี่ ครับอ่ะสำหรับภายในของตัว เอ็ม จี สี่ นะครับ เรามาดูกันนะ วัสดุอะไรต่างๆนะก็ดูเรียบหรูนะ ก็เหมาะสม มันจะเหมาะสมกับราคาก็ไม่ได้นะ เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ราคา แต่ก็ดูดูภายในแล้วก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ตัวท็อปนี่จะได้ กระจกไฟฟ้าแบบ One Touch นะครับ ทั้ง สี่ บานนะในตัวท็อปนะครับ แล้วก็ทั้งคู่นะตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับผู้ขับขี่นะ ดู พวงมาลัยนะ อาจจะออกมาคล้ายๆทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะ มันก็ไม่ได้กลมแล้วก็ตรงนี้เรียบจะเป็น D shape ก็ไม่ได้นะอ่านะครับ อันนี้พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ที่ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ควบคุมไฟนะ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝน พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็มี iSmart ให้สำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีปุ่มสตาร์ทนะ คือคุณเข้ามาแล้วเขาก็จะมีเป็น welcome ให้ นะครับ เป็น welcome มาให้เลยนะ จออันนี้ก็คือจอ ปกตินะครับ จอสำหรับคนขับแล้วนี้ก็จอควบคุมระบบแอร์เครื่องเสียงอะไรต่างๆ พูดง่ายๆว่าระบบ Entertainment จะอยู่จอกลาง นะครับ ตรงนี้ไฟอ่าไม่ใช่ไฟกระจกนะครับ อ่าตัดแสงออโต้นะในตัวท็อปนะครับ มีไฟอ่านหนังสือไหมอ่านี่ อึ๊บ ขอถอดเลยแล้วกันนะครับ ไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟนะ กระจกแต่งหน้าไม่มีไฟ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไฟอ่านหนังสือนะครับ ที่เก็บแว่นนะ ก็นิดๆหน่อยๆ ปุ่มอะไรต่างๆ ตามสไตล์เขา จากรถจากฝั่งทางนี้จะไม่ค่อยมีปุ่มอะไรเท่าไหร่ต้องมาเซตหน้าจอเอานะครับเข้า home อย่างนี้กรุณาเสียบหัวชาร์จก็จะมีบอกไฟบอกแบตเตอรี่นะครับต่างๆเขาจะบอกอะไรยังไงรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเครื่องเสียงอะไรต่างๆลองกดเข้ามาดูนะครับอ่าอันนี้ก็มาตั้งค่ารถยนต์ได้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี วี ทู แอล ด้วยนะสามารถจ่ายอุปกรณ์จ่ายไฟด้านนอกได้นะครับตั้งค่ากระจาย ตั้งค่าจ่ายกระแสไฟนะครับก็ตามโหมดเขานะครับเขามีปุ่ม home ต่างๆแล้วก็เลื่อนได้นะครับตั้งค่ารถยนต์ต่างๆโหมดในการขับขี่มีถึงห้าโหมดเลยนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกเล่นกันได้นะครับอันนี้การขับรถนี่คุณก็ลองมาดูมีโหมดหิมะนะครับประหยัดปกติสปอร์ตแล้วก็ custom ก็คือตั้งค่าเองนะแล้วก็การเคอร์เคอร์นี่มีทั้งหมดสามระดับนะต่ำปานกลางสูงแล้วก็แบบแปรผันอันนี้ก็สามารถที่จะตั้งแบบแปรผันก็คือตามอัตโนมัติอะแล้วก็โหมดประหยัดพลังงานนะครับความสะดวกก็ดูได้นะอันนี้มาลองเล่นดูนะครับอันนี้ต้องมาลองเล่นดูนะครับแล้วก็ดับเครื่องเนี่ยตั้งค่าได้หมดก็ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ปุ่มจอมันใหญ่อะโฟลเดอร์อะไรต่างๆไอคอนมันใหญ่นะครับก็ทำให้การตั้งค่าต่างๆง่ายนะครับง่ายแล้วก็ปุ่มหลักๆที่ใช้เนี่ยเครื่องเสียงอันนี้ไล่ฝ้าข้างหน้าข้างหลังนะครับแอร์ก็ on off ได้นะพัดลมตรงนี้นะครับมี wireless charger ให้ด้วยนะครับมี wireless charger ให้ด้วยนะตรงนี้แล้วก็ถ้าเรายังไม่เหยียบเบรกนะครับเราก็จะหมุนอะไรไม่ได้เลยนะนี่เขาก็จะขึ้นมาเลยนะหมุนอะไรต่างๆไม่ได้ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะหมุนหน้าจอจะถึงขึ้นเป็นโหมด Drive ให้มีแค่ R N D แล้วก็ P เวลา P นี่ก็คือกดนะครับกดเข้าไปแล้วก็ถ้าจะเป็นเกียร์ถอยนี่ก็ต้องบิดไปนี่มีกล้องนะกล้องก็ถือว่าชัดนะตรงนี้นะครับอืมแล้วก็แผงคอนโซลนะเป็นแบบ soft touch นะครับเป็นแบบ soft touch นะครับแต่แล้วก็นิ่มๆอยู่นะแล้วก็มีสี piano black คาดกลางก็ดูทำให้มีความหรูหรานะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็สามารถที่จะสั่ง iSmart ได้นะครับอ่ากดจากมือก็ได้นะตรงนี้ฮัลโหล เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
เปิดกระจกฝั่งคนขับ
โอเค
โอ
หน้าต่างค้นขับเปิด
ย อ่าฮัลโหล เอ็ม จี
ฉันอยู่นี่
ปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับ
แอบ มืออยู่นี่นะเดี๋ยวหาว่าผมไปใช้มือกดนะก็ ทำงานสั่งงานง่ายขึ้นนะมันเรียนรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเบาะภายในนะครับก็เป็นแบบ สี มันจะไม่ two-tone มัน three-tone แล้วนะแล้วก็เป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะนี่ก็มีคลิปแล้วตรงนี้ตรงกลางนี่ก็จะเป็นผ้าแบบสักๆหน่อยนะครับฝั่ง ผู้โดยสารนะครับเป็นปรับมือนะครับแต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยเบาะไฟฟ้านะมีที่วางแก้วอยู่นะครับอยู่ตรงกลางแล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนปิดได้มี ยู เอส บี แล้วก็ outlet อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องนะครับมี C หนึ่งจุด นะครับ ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดแล้วก็ตรงกลางเป็น outlet นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของกระจุกกระจิกได้หรือว่าเก็บบัตรจอดรถอะไรต่างๆอันนี้กุญแจรถนะครับของตัว MG4 นะครับที่เท้าแขนนี่ กล่องมานะครับก็ลึกอยู่พอสมควร นะครับแกะหน้ารถนะใช้กดนะครับ ก็ใส่ของได้กระจกกระจิกนะ แอร์แบ็กมีให้นะครับมีช่องระบายลมอยู่ตรงนี้อีกช่องนึงนะทัศนวิสัยผมก็ถือว่าโอเคเลยนะ นี่กว้างทีเดียว นะครับอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังครับแผงด้านข้างก็เหมือนกันนะตรงที่เท้าแขนเป็น soft touch นะครับนี่อ่าที่เปิดนะครับ เบาะด้านหลังมีช่องใส่ของได้ตรงนี้ข้างบนนี่ก็เหมือนกับเป็นใส่สมาร์ทโฟนได้นะครับช่องเก็บเอกสารอะไรต่างๆด้านหลังมี ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี หนึ่งจุดนะ ยู เอส บี ปกตินะไม่ใช่ ยู เอส บี ซี นะครับไม่มีช่องแอร์หลังนะครับเบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ครับท่านผู้ชมไม่มีที่เท้าแขนไม่มีที่วางแก้วตรงกลาง นะครับแล้วก็โอ้โห ด้านหลังวางแก้วไม่ได้อะท่านผู้ชม นะช่องนี้มันดูเล็กๆไป นะครับก็อาจจะเน้นเป็น คนคู่หน้าซะมากกว่านะ ที่วางแก้วไม่มีแล้วก็ headroom นะครับ headroom ยังเหลือๆอยู่ นะครับ headroom ยังเหลืออยู่ที่นั่งปกตินะ แล้วก็เบาะจะจมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องลองกันดูว่าอยู่นะอันนี้เลื่อนไปเกือบสุด นะครับด้านหน้าแต่ว่า นั่งแล้วจะชันๆนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็ดูโอเคนะวัสดุอะไรต่างๆแล้วก็การเก็บเสียงห้องโดยสารนี่ผมก็ถือว่าโอเคเลยนะ พอปิดประตูปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกเงียบไปเลย นะครับแต่ว่าลองในสนามต้องลองไปวิ่งกันยาวๆว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบแฮชแบ็ก นะครับสำหรับตัว MG4 นะครับ รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งของค่าย เอ็ม จี นะ belt ปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ belt ปรับสูงต่ำไม่ได้ มี เอส อาร์ เอส Airbag อยู่ Side Airbag ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบ First Impression นะครับ เจอกันแบบปกติกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอทริปกันไปยาวๆนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะเอาเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะแอร์ค่อนข้างเย็นนะ เมื่อกี้ที่ลองดู แล้วก็ระบบอ่า เอ ดี เอ เอส ก็มีให้ในตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็customize อะไรต่างๆ ได้ด้วยนะ ก็มาลองเล่นกันดูได้นะ จอตรงกลางอาจจะเล็กไปนิดนึงนะนะครับ แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ภาพคมชัด กราฟิกถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ รวมๆคร่าวๆนะ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมีโอกาสไปขับกันแบบเต็มๆนะครับเป็นแบบทริป on road นะครับ ก็คงจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว MG สี่ แต่ว่าขับในสนามวันนี้เนี่ยต้องถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะนะครับ ขับดีเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะครับในเรื่องของการจัด balance น้ำหนักการเข้าโค้งอะไรต่างๆ การถ่ายเทกำลังนะ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกี้ไปดูลายกันแล้วนะครับ ก็จะจะให้ดูfeeling ในการขับการควบคุมการบังคับนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเขาบอกว่า balance น้ำหนักได้ดีมากนะห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักอะไรต่างๆ นี่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะรถไฟฟ้าคันแรก ๆ เลยนะครับ ที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับอ่าเดี๋ยวรอ marshal ให้สัญญาณแล้วก็ไปกันครับ ลองกันดูนะครับว่า feeling เป็นยังไงบ้างนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้พูดนะ ก็มาปึ๊บไม่ให้เกิน หกสิบ นะ เวลาเข้าโค้ง แล้วถ้าเกิดยูเทิร์นนี่ก็จะเป็นไม่เกิน สี่สิบ นะครับ อ่า ก็จะมีมา เออ control รถง่ายดีมากเลยนะครับ มาแล้วตรงนี้ก็เบรกนิดนึงนะ ลองช่วงล่างแบบไฟลิงนะครับ ไม่ให้เกิน สี่สิบ เออ แล้วนี้ก็shoot ออกได้นะครับ ทางตรงตรงนี้สั้นๆนะครับ ความเร็วได้เกือบร้อยนะครับอ่าร้อยแล้วก็ชะลอเลียๆนิดนึงนะครับ เข้ามาไม่เกิน แปดสิบ นะครับอ่าโอ้ control ดีจริงๆเลยครับ ขับสนุกมากนะครับอ่าอ่านี่นะก็จะได้เสียงระบบนะครับอ่าโอเค ตรงนี้มาพอไฟเขียวธงเขียวปุ๊บเราก็ไป ตรงนี้ก็ออกมา ก็เดี๋ยวจะมี lane change นะครับ ดูว่าการ control รถอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับเออขับสนุกดีครับ วันนี้เราก็จะมาลองศูนย์ถึงร้อยต่อเนื่องนะครับ ก็เดี๋ยวหยุดนิ่งนะแล้วเดี๋ยวผมจะขานแล้วคุณผู้ชมนะครับ ลองจับเวลาดูนะครับว่าศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่นะครับ พร้อมแล้วไป สาม สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อ่า อันนี้ก็เป็นชะลอ นะครับ โอ้ ขับสนุกดีจริงๆเลยครับสำหรับตัว MG สี่ นะครับ แล้วก็การควบคุมรถ การ balance น้ำหนักอะไรต่างๆของรถนี่ผมถือว่า ทำได้ดีมากนะ นะครับ ก็อันนี้เป็นสั้นๆแล้วเป็น first impression แล้วกันนะครับ ในเรื่องของ feeling ในการขับขี่ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันกันนะครับ ว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง ส่วนเรื่องของราคานั้นอย่างที่ผมต้องบอกไปว่า กว่าจะประกาศก็คือในงานมหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo นะครับ ก็ไป รู้กันราคาพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะสำหรับในเรื่องของการทดลองในการขับขี่ครับ
วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ